สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะก่อนอื่นค่ะแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณทุกๆความเมตตานะคะ ที่ท่านได้ช่วยเหลือเรื่องใน เรื่องภาษีพรบที่ว่าแม่น้อยได้ขาดไปในเมื่อวานนี้นะคะ ได้ลงคลิปไปว่าขาดไปเจ็ดร้อยนะคะ ก็วันนี้ก็ได้ครบแล้วนะคะ แม่น้อยก็ได้ไปต่อภาษีพรบเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอให้ท่านและก็ครอบครัวของท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปค่ะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ ค่ะ วันนี้แม่น้อยก็มีผ้าถุงลายใหม่ๆมานำเสนอนะคะ ก็ ท่านใดสนใจก็ยังคงทักทักไลน์มาได้นะคะ ราคาไม่แพงค่ะ แล้วก็ กราบขอบพระคุณทุกๆทุกท่านนะคะ ที่ได้สนับสนุน แม่น้อยแล้วก็เด็กๆบ้านสามบุญค่ะ กราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งนะคะค่ะ วันนี้นะคะแม่น้อยก็ได้ไป ซื้อตะกร้านะคะ มาไว้ให้กับเด็กๆได้เล่น แล้วก็เอาของเล่นเป็นอุโมงค์นะคะ ที่คุณยายหมอส่งมาให้เนิ่นนานแล้วนะคะ แม่น้อยก็ แกะ แกะออกมาให้เด็กๆได้เล่นเพื่อผ่อนคลายนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ เด็กๆก็มีที่เล่นเพิ่มอีกนะคะ ถ้าแบบว่าฝนไม่ตกก็จะแบบโอเคมากเลยนะคะ แต่ว่า ถ้าฝนตกเนี่ยลำบากเลยนะคะ ลำบากเลยอะไรๆก็ต้องขนออกมาหมดนะคะ ก็ต้องได้เช็ดได้ถูให้กับเด็กๆนะคะ เนี่ยค่ะ ผ้าถุงนะคะ ก็สั่งได้นะคะ อ่า เพราะว่า อ่า พี่ๆ อ่า ป้าๆยายๆนะคะ เป็นคนมัดเองทอเองนะคะ เป็นงานฝีมือนะคะ อ่า อยู่ที่บ้านแม่น้อยนะคะ คุณยายแม่ของแม่น้อยนะคะ ก็กำลังทอนะคะ พรุ่งนี้นะคะ แม่น้อยถึงจะถ่ายของคุณยายลงนะคะ วันนี้ก็ถ่ายของคุณน้าก่อนนะคะ อ่า คุณยายก็นั่งทอหูกนะคะ แม่น้อยก็ฝึกฝึกฝึกดูไปก่อนนะคะ ว่าให้ลงล็อกก่อนก็ถึงจะฝึกทำนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ ก็ชมเด็กๆไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ฝนนะคะ ก็กำลังจะมาอีกแล้วค่ะ โอ้ ท้องฟ้ามืดครึ้มมาอีกแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ส่วนน้องบุญชูนะคะ แม่น้อยก็ทายาให้นะคะ ทายาน้องก็ดีขึ้นมากแล้วนะคะ แต่ว่าแม่น้อยยังไม่ถอดคอล่านะคะ เพราะว่าก็ยังห่วงๆน้องที่จะเกาอยู่นะคะ ก็รอก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ น้องก็โอเคขึ้นมากแล้วนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆความห่วงใยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเด็กๆบ้านสามบุญด้วยนะคะ ค่ะ แม่น้อยก็ยังต้องการทรายแมวอยู่นะคะ ท่านใดจะเมตตาทรายแมวเด็กๆบ้านสามบุญได้นะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆความเมตตาค่ะ เด็กๆก็กินเก่งแล้วก็ใช้ทรายแมวเยอะนะคะ ขอบพระคุณทุกๆความเมตตานะคะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปนะคะ อันนี้ก็เอาหน่อไม้มาทำหน่อไม้เปรี้ยวไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณค่ะ